ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้ผีจะว่ายังไงเมื่อสาริกาดงสนลงมาเล่นและคว้าตัวเปโดรเสริมแนวรุกนะเมื่องานนี้นิวคาสเซิลตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของชูเอาเปโดรกองหน้าของไบรตันตามการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตโดยเปโดรนั้นกลายเป็นที่สนใจจากหลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างแดนโดยที่นิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในทีมเหล่านั้นที่เล็งกองหน้ารายนี้เช่นเดียวกันโดยเปโดรเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับบรูโน่ กิมาไรช์กองกลางของนิวคาสเซิลซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลแม้ว่าสกายสปอร์ตจะได้รับแจ้งนะว่าเปโดรจะพิจารณาในการย้ายไปยังสโมสรที่ยังคงเป็นกองหน้าตัวเลือกแรกเท่านั้นซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อข้อตกลงใดๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยสาริกาดงได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่ไหลเข้ามาจากการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกและต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมก่อนที่จะกลับสู่การแข่งขันระดับชั้นนำของเวทียุโรป ขณะที่มีแนวโน้มนะว่ากองหน้าหลายคนของทีมของเอ็ดดี้ฮาวนั้นยังคงไม่รู้ถึงอนาคตของพวกเขาในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในครั้งนี้ซึ่งนิวคาสเซิลเองก็ตั้งใจจะเก็บอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งก็ยังคงเหลือสัญญาอีกสามปีเอาไว้แม้จะมีการรายงานข่าวแต่ว่าหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจในตัวของเขาขณะที่สัญญาของคารัมวิลสันจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนนี้แม้ว่าฮาวเองจะให้ความสำคัญกับเขาอย่างมากในครั้งนี้ก็ตามทีหลังอยู่กับทีมมานานมากถึงห้าปีแต่ว่าก็ไม่ได้มีการรับประกันและคาดเดานะว่าดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้จะอยู่กับไทม์ไซส์ต่อไปหากว่าเขาย้ายออกไปนั่นจะทำให้นิวคาสเซิลต้องเร่งค้นหากองหน้ารายใหม่แต่ความต้องการของกองหน้าสำรองของอีซักก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจากไปของวิลสันในครั้งนี้โดยสาริกาดงเองก็มีความคาดหวังกับหน้าของวินเรียนโอซูราไว้ค่อนข้างจะสูงหลังจากที่ดาวเตะวัยสิบแปดรายนี้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลไปแล้วมากถึง สิบเก้า นัดทำได้ สอง ประตูแต่ปัจจุบันเขาถูกมองว่ามีสถานะเป็นรองไม่ว่าจะเป็นทั้งอีซักและก็วิลสันในขณะนี้ โดยกันนี้ฟาเบียนเฮอร์เซเรอร์นะครับกุนซือของไบรตันได้กล่าวเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความปรารถนาที่จะขายเปโดรและเขาเองก็ตั้งตารอที่จะร่วมงานกับนักเตะต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยแต่สถานการณ์ดงจะแย่งตัวไปแล้วนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ซานโชได้กล่าวลาเชลซีรอผีโละในช่วงเสมอนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเมื่อจาดอนซานโชปีกชาวอังกฤษกล่าวอำลาเชลซีเพื่อจะเตรียมกลับไปยังต้นสังกัดจริงแมนยูหลังสิงคโปร์ ไม่ดึงไปร่วมทีมถาวรซึ่งซานโชเล่นให้กับเชลซีในฤดูกาลล่าสุดที่พาทีมจบอันดับที่สี่ของลีกและก็ได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกครั้งรวมไปถึงได้แชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกทว่าเชลซีตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ซื้อขาดปีกไว้ชาติรายนี้จากแมนยูและก็ยอมจ่ายค่าปรับในการยกเลิกข้อตกลงจำนวนกว่าห้าล้านปอนด์โดยขอบคุณนะสำหรับประสบการณ์นี้ขอส่งมอบความรักอันยิ่งใหญ่ไปถึงทุกคนเชลซีที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกเหมือนอยู่บ้านในครั้งนี้รวมถึงเพื่อนร่วมทีมสตาฟและก็แฟนบอลขออวยพรให้สโมสรโชคดีในการก้าวไปข้างหน้าซานโชคนนี้ก็ได้โพสต์อำลาส่งท้ายขณะที่แมนยูเองจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขายซานโชออกจากทางทีมให้จงได้เพราะว่าเขาคนนี้ไม่อยู่ในแผนของบรูเบนอาโมริมในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่ากลับมาและโดนขายทันทีนะฮะก็น่าเสียดายเช่นเดียวกันในครั้งนี้เจ้าดอนซานโชซื้อมาค่อนข้างจะแพงแต่ขายก็ทุกถูกนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบริโอขอพูดถึงบรูโน่หลังเห็นข่าวปัดโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะ ก็ไม่รู้ว่าคิดดีหรือคิดถูกนะฮะเมื่อบริโอเฟอร์ดินานด์เปิดเผยความรู้สึกของเขาต่อทางด้านของฝั่งบรูโน่เฟอร์นันเดสหลังจากที่อ่านข่าวที่ว่ากัปตันทีมแมนยูปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งยักษ์ใหญ่ในซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะตามล่าตัวดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและก็ติดต่อกับคณะผู้ติดตามของผู้เล่นโดยตรงในช่วงสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเดลี่เมลเปิดเผยบอกว่ามิเกล สปินโยเอเจนต์ของบรูโน่ใช้เวลาประมาณสามวันที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นในปริยาชเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเขาได้พูดคุยแบบตัวต่อตัวกับทางด้านของเจ้าหน้าที่สโมสรและก็มีการรายงานข่าวว่าสโมสรซาอุดิอาระเบียเองได้ยื่นข้อเสนอนะฮะจำนวนประมาณสองร้อยล้านปอนด์ด้วยสัญญาสามปีและก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อจะซื้อกองกลางรายนี้จากคณะของฝั่งแมนยูอย่างไรก็ตามรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาระบุเลยนะว่าบรูโน่ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วและก็ปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรซาอุดิอาระเบียโดยคณะของฝั่งเฟอร์ดินานด์เองไม่สามารถที่จะระงับความยินดีของเขาที่มีต่อข่าวในครั้งนี้ได้ซึ่งเขาเองก็อ้างเลยนะว่ามันทำให้เขานั้นมีความสุขเป็นอย่างมากฟังนะพวกผมต้องซื่อสัตย์กับคุณเขากล่าวในช่อง YouTube ของเขาผมไม่รู้นะว่าเขาจะสามารถตอบว่าได้ไม่ได้ได้ไหมเขาอายุสามสิบปีแล้วและอยู่กับสโมสรที่กำลังกระเสือกกระสนเขากล่าวเพิ่มเติมบอกว่าบรูโน่จะอยู่ต่อเขาคือผู้ทำประตูสูงสุดของเราผู้ที่จ่ายบอลดีสุดของเราผู้ที่สร้างโอกาสมากที่สุดของเราเขาทำได้มากมายและก็เป็นกัปตันทีมของเราด้วย ผมเนี่ยตื่นเต้นตอนเช้านี้ด้วยความสุขที่สุดแล้วและผมได้ส่งข้อความหาเขาผมจะไม่ลงรายละเอียดมากมายในเรื่องนั้นแต่เขาเป็นคนที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยนะเป็นในว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เลือกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความคิดเห็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้การเป็นกลางด้วย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไปสิบนะฮะเพื่อสี่คนแข้งใหม่คาดไลน์อัพนะครับแมนยูฤดูกาลใหม่มีลุ้นถึงแชมป์ในครั้งนี้หรือไม่เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของแมนยูเองก็เริ่มเดินเครื่องในการสร้างทีมเต็มสูบในช่วงเสมอนี้เพื่อที่จะหวังกลับมาเรียกศรัทธาคืนจากเหล่าสาวกเรดอาร์มี่หลังจากที่ทีมผลงานย่ำแย่สุดอนาถเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยกันนี้หลังจากที่แมนยูชวดโควต้าไปเล่นฟุตบอลถ้วยของยุโรปในฤดูกาลหน้าทำให้โอกาสในการดึงนักเตะชั้นดีเข้ามาร่วมทีมนั้นเป็นไปได้ยากขณะเดียวกันเองนั้น ทีมยังคงมีข่าวว่าจะต้องเสียบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพนะฮะกัปตันทีมหลังจากที่อันฮิรานพร้อมที่จะทุ่มเงินประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือราว สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทให้กับพนักงานของฝั่งผีแดงเพื่อจะปล่อยนักเตะไปร่วมทัพในครั้งนี้ให้จงได้ อย่างไรก็ตามเฟอร์นันเดสเองก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าไม่ต้องการที่จะไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียและก็อยากจะอยู่กับทางของฝั่งแมนยูเพราะว่าต้องการจะโชว์ฝีเท้าในลีกระดับสูงต่อไปนั่นคือข่าวดีสำหรับแฟนผีโปรเจกต์นะ โดยนอกจากนี้แล้วพวกเขาก็เพิ่งจะประกาศในการคว้าตัวมาทิอุสคุนยากองหน้าทางด้านของชาวบราซิเลียนมาจากทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์นั่นทำให้ทีมจะมีประสิทธิภาพนะครับมากยิ่งขึ้นในแนวรุกของผีแดงเพราะว่าปัจจุบันราซุสฮอยรุนพึ่งพาไม่ได้และก็น่าจะหมดอนาคตกับทีมในครั้งนี้ไปแล้วโดยในขณะเดียวกันแมนยูเองยังคงมีแผนที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่อีกโดยพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องปล่อยผู้เล่นออกไปพอสมควรเพื่อเป็นการระดมทุนในการสร้างทีมโดยหวยจะออกไปที่ใครบ้างหลายคนคงจะเดาไม่ออกเลยก็ว่าได้โดยรูเบน อโมริมเองกุนซือโปรตุเกสเองก็มีแผนในการสร้างทีมเอาไว้แล้วในใจเป็นที่เรียบร้อยนั่นทำให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะโละนักเตะที่ไม่มีในแผนออกไปโดยว่ากันว่ามีอย่างน้อยสิบรายที่ต้องออกไปหาต้นสังกัดใหม่ทั้งอาเรอันโดกานาโชมาคาเบรดฟอร์ดและก็แอนโทนีนอกจากนี้แล้วจอร์ดันซันโชที่ต้องกลับมาจากการยืมตัวจากเชลซีก็พร้อมที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ส่วนคริสเตียนเอริกเซนและก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟหมดสัญญาสำหรับจอห์นนี่อีแวนตัดสินใจแขวนสตั๊ดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยส่วนไทเรลมาเลเซียซึ่งก็ถูกส่งไปยืมตัวกับพนักของ พี เอส วี ไอโฮเฟนก็ต้องการจะย้ายทีมถาวรในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยเริ่มจากที่ผู้รักษาประตูนะผมจะเป็นองเดรโอนาน่าโอกาสที่จะได้ตัวโจนสการาเซียในทวันจอมเดือบของเอสปันยอลแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่าบาซ่ากลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะ คว้าลายเซ็นโกชาวสเปนิชไปร่วมทัพซะมากกว่าขณะที่เอเมริโน มาร์ติเนสจอมดื่มจากอาร์เซนอลวิลล่าก็ยังคงไม่มีวี่แววว่าจะเลือกมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นเรนี่โยโร มัชไทดูริก และก็ลิซันโด มาร์ติเนสแม้ว่านุสแซมาซารีจะทำผลงานได้ดีก็ตามแต่อโมริมค่อนข้างจะให้ความเชื่อมั่นกับโยโรเพราะว่ามองว่านี่คือนักเตะแห่งอนาคตของทีมและเหมาะสมที่ทำหน้าที่เป็นปราการหลังทางฝั่งขวาขณะที่เดริกเองถ้าหากฟิตเต็มร้อยสามารถจะยืนเป็นตัวหลักในเกมรับนี้ให้กับทางทีมได้ ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นดิโก้ดาโรน ไอเดอร์สัน บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็แพทริกเดอกูส่วนของวิงแบ็กแน่นอนว่าตัวเลือกของอโมริมมีแค่ดาโรดและก็เดอกูเพราะทั้งสองทำผลงานได้เข้ากันกับแท็กติกของเขาเป็นอย่างดีขณะที่ลูกชอคงจะเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองเช่นเดียวกับมาซาราวีที่น่าจะสวมบทแข้งสารพัดประโยชน์ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งกองหลังและก็วิงแบ็กฝั่งขวาสำหรับกัปตันบรูโน่ยังคงเป็นหัวใจในแผงมิดฟิลด์ในครั้งนี้ ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นไบรอัน เอเมลโม วิกเตอร์ โอซิมเฮม และก็มาติอุส คุนยา สำหรับแนวรุกต้องบอกเลยว่ากุนซือมาดพี่เจ๋งจัดการยกเครื่องยกชุดโดยโละผู้เล่นเก่าออกไปแทบทั้งหมดและตัดสินใจคว้านักเตะที่มีศักยภาพรองรับระบบการเล่นของเขาได้โดยรายแรกเนี่ยอยู่กับทีมมาแล้วนั่นคือกุนยาซึ่งก็มีความสามารถหลากหลายทั้งการเล่นตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายก็ได้หรือขยับมายืนหน้าต่ำก็ดีที่สำคัญยังคงเล่นเป็นหน้าเป้าได้อีกด้วยงานนี้ไม่ธรรมดาเลยนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ